สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูคุณวุฒิการศึกษาที่ตรงตามคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งของ ครูผู้ช่วยกลุ่มวิชาเกษตร ได้รับปริญญาตรีหรือเทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาวิชาเอกต่อทาง หนึ่ง เกษตรศึกษา สอง เกษตรศาสตร์ สาม พฤกษศาสตร์ สี่ เกษตรศาสตร์ทั่วไป ห้า เกษตรทั่วไป หก คุรุศาสตร์เกษตร เจ็ด ส่งเสริมการเกษตร แปด พืชศาสตร์ เก้า พืชสวน สิบ พืชผัก สิบเอ็ด พืชไร่ สิบสอง พืชสวนประดับ สิบสาม ไม้ผล สิบสี่ สัตวศาสตร์ สิบห้า สัตว์ปีก สิบหก โคนม สิบเจ็ด โคเนื้อ สิบแปด การประมง สิบเก้า ประมงน้ำจืด ยี่สิบ เทคโนโลยีชีวภาพทางอุตสาหกรรมการเกษตร ยี่สิบเอ็ด เทคโนโลยีการเกษตร ยี่สิบสอง อุตสาหกรรมการเกษตร ยี่สิบสาม อุตสาหกรรมเกษตร ยี่สิบสี่ พัฒนาการเกษตร ยี่สิบห้า วิศวกรรมเกษตร ยี่สิบหก ทรัพยากรเกษตรชีวภาพ ยี่สิบเจ็ด วิทยาศาสตร์เกษตร ยี่สิบแปด วิทยาศาสตร์การเกษตร ยี่สิบเก้า ส่งเสริมและนิเทศศาสตร์เกษตร สามสิบ เทคโนโลยีชีวภาพเกษตร สามสิบเอ็ด เกษตรและสิ่งแวดล้อม สามสิบสอง สาขาวิชาเอกในแบบเอกคู่ที่มีวิชาเอกใดวิชาเอกหนึ่งตรงตามชื่อสาขาวิชาเอกข้อ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด เงินเดือนที่จะได้รับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบ บาทสำหรับวุฒิปริญญาตรีหลักสูตร สี่ ปี ที่ตรงตามสาขาวิชาเอกหรือทาง เงินเดือนที่จะได้รับ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทสำหรับวุฒิปริญญาตรีหลักสูตร ห้า ปี ที่ตรงตามสาขาวิชาเอกหรือทาง เงินเดือนที่จะได้รับ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทสำหรับวุฒิประกาศนียบัตรบัณฑิตที่มีหลักสูตรการศึกษาไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี ต่อจากวุฒิปริญญาตรีหลักสูตร สี่ ปี ที่ตรงตามสาขาวิชาเอกหรือทาง สำหรับเพื่อนคนไหนอยากรู้ว่าแต่ละตำแหน่งต้องใช้คุณวุฒิอะไรบ้างที่ใช้สมัครสอบพร้อมเนื้อหาที่ออกสอบปีล่าสุด ทางเราจะมี E-Book ฟรีที่ได้รวบรวมข้อมูลเอาไว้ให้แล้วพร้อมยังมีหนังสือแนะนำของแต่ละตำแหน่งให้เพื่อนๆได้ไปซื้อมาอ่านกันอีกด้วย สามารถขอได้ที่ Facebook Page BornExam โดยทำการกดติดตามทั้ง Facebook Page ช่อง YouTube และ TikTok เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา แล้วแคปเจอร์หน้าจอส่งมาที่ Facebook Page เพื่อขอรับ E-Book ได้เลยนะคะ